<laughs> สิผ่านยังค่ะ โอ้โฮโดนอยู่แล้วซั่วสิผ่าน <laughs> บ่ได้ส่งงานพี่ยูจักเทื่อว่าสิแจกผ้าห่มก็บ่ได้แจกจักเทื่อญ้อนบ่ผ่านจักเทื่อ เลยบ่ได้แจกจักเทื่อ ยาย บ่ผ่านจักเทื่อเลยก็บ่ได้แจกนำบ้านนำเมืองเขาแล้วบัดนี้ ผ่านพู้นแล้วจั่งค่อยสิได้แจกผ้าห่มให้พี่น้อง บ่ผ่านก็อยู่จั่งซี้แหล้ว บ่ผ่านก็ขึ้นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยบ่ผ่านก็สิไปเฮ็ดไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะ บ่ผ่านก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆตามกระเยิมจั่งซี้ล่ะ นี่ยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงอยู่เดะนี่ ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงก็บ่ทันกินอยู่คาไปแล่นเฮ็ดอันนั้น ไปแล่นเฮ็ดอั่น ไปอั่นยกเลิกอั่นบัญชีอั่นเก่า เพราะว่าเขาอั่นตัดเราออกหลายปีแล้วเราบ่รู้จัก ก็เลยไปถามเขาจั่งค่อยรู้ว่าเขาตัดออกหลายปีเพราะว่าเราบ่ได้ส่งเงินเข้าบัญชีจักเที่ย ก็เลยไปยกเลิกซั้นเดะไปยกเลิกบัญชีเลย ยกเลิกบัญชีก็สิเอาตั้งแต่อันนั้นใหม่บัดนี้ ยกเลิกเบิดแล้ว มื้ออื่นจั่งค่อยสิแล่นไปเบิ่งอันนั้น น้องดามายัง น้องดาบ่ทันมาอยู่น้องดาผู้งามผู้งามเต้นดีดี คนอิหยังมาผู้งามคักฮ้ายขาวก็ขาวผู้งามก็ผู้งามส่วนสัตว์ได้เบิดซุแนวว่างาม ดาราผู้ลางคนยังบ่งามปานเลาซ้ำ จักไปเฮ็ดอิหยังอยู่คือบ่ได้เป็นดาราบุนี่ แมวจั่งใดจั่งค่อยไปมองบ่เห็นแท้บุเลาผู้งามแทนที่สิได้เป็นดาราก็บ่ได้เป็น จั่งว่าได้เมียผู้งามให้ ได้เมียผู้งามคักจั่งว่าแต่ปานนั้นยังบ่ได้เป็นดาราอยู่ อั่นเลาก็ได้อั่นสามร้อยบ่แม่นสามร้อยกว่าแล้วติ เลยถามว่าได้อั่นอันนั้นไปว่าซั้นดอกได้อั่นพินไปบ่พะนะ อั่นแต่ก่อนนี่ยายอั่นยายก็ว่ายายนานได้พินคือกันเจ้าไปบอกเลาแหน่เด้อเอาแบบใดแหน่ อั่นของเจ้าต้องว่าโดนจั่งค่อยได้เจ้าไปบอกเลาแหน่เด้อ เพราะว่าของอั่น น้องบ่ได้โดนปานนั้นสิบสี่มื้อหนึ่งน้องได้พิน ของเลาแหมปานนี้ยังบ่ทันได้พินอยู่แหมแต่ว่าเงินนั่นสะสมเลาหลายแล้วแหม ไปเว้าให้เลาฟังแหน่เด้อขั้นตอนเฮ็ดจั่งใดอั่น น้องก็บ่จักคือกัน อั่นแต่ก่อนเฮ็ดก็แม่นอั่น ได้ลูก เจ้านายเฮ็ดช่วยนำลูกชายเฮ็ดช่วยนำผู้นั้นผู้นี้บอกนำ เทิงบ่าวสอนบอกนำแหน่ ตอนเฮ็ดแรกแรกนั่นน่ะ ตอนนั้นก็หลุดออกจากกันระบบดีดีเดี๋ยวก็หมาคาบสายไฟเดี๋ยวก็หมาคาบสายไฟเอาไปเอามาก็เลยกลายเป็นเฮ็ดเฮ็ดอันนี้หลายเฮ็ดอันบ้านหลายหลังเลยบัดนี้ยังว่าคุณดาเพิ่นว่าเพิ่นได้อั่นสามร้อยกว่าแล้วพะนะโอ้ยยังบ่ทันได้เห็นเงินอยู่เห็นแต่ตัวเลขว่าซั่นดอกไปบอกเลาแหน่เด้อเฮ็ดวิธีใดก็ได้อันที่เจ้าโดนๆเจ้าค่อยได้อั่นพินมานะไปบอกรายละเอียดเลาแหน่ข้อยละบอกบ่เป็นดอกเพราะว่าของข้อยสะคราวเดียวข้อยก็ได้หนึ่งเนาะบ่รู้จักว่าจั่งใดเจ็ดล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อจั่งซี้ล่ะเขาเจ้ามาเจ็ดล้านดวงใจก็มาคราวเดียวหนึ่งเจ็ดล้านดวงใจแปดล้านดวงใจลางเที่ยก็มาสิบล้านดวงใจมื้อหนึ่งมาบ่โดนคันมาโดนโดนไคอยู่มาคราวเดียวก็ไปคราวเดียวก็ไปจั่งซี้หอมหอมสวัสดีค่ะคุณเศรษฐีหมื่นล้าน